แบดเบิร์ดบอกปะ โอ้ใส่พ่วงไหม
ลายมาเลยใส่ผม
ไหนคันไหนใคร อ๋อ นี่ป๋าบอกว่าจะปล่อยคันนี้ออกนะครับ ปลุกคุณปู่ครับ
ไปแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทาง YouTube และแฟนเพจซีเรื่องอะไหล่ยนต์ครับวันนี้ก็ นี่ฮะ มาบ้านป๋ายุทธนะครับมาเอารถหัวยาวนะครับนะฮะ รถหัวยาวคันนี้ก็ยังไม่ได้เอาเข้าร้านเลยนะครับพอดีลูกค้าเห็นที่ YouTube นะครับนะลูกค้ามาจากสารคามนะครับ ก็มาถามขอซื้อนะครับขอซื้อก่อน ไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับผม เนี่ยป๋ายุทธครับ อยู่คลองชัยครับป๋ายุทธ นี่ฮะตอนนี้ก็ได้รับงานถมที่โรงน้ำแข็งนะครับแถวหนองพีด งานใหญ่ครับป๋าว่า เนี่ยลูกค้า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ลูกค้ามาจากจังหวัดสารคามนะครับเดี๋ยวจะเอาหัวยาวคันนี้ครับ เทรลเลอร์ หัวยาวคันนะครับจะไปวิ่ง เข็นรถเกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยว ผมพามาชมรถหัวยาวคันนี้ครับ เนี่ย เป็นเครื่อง 6BB นะครับตัวนี้เกียร์ล็อกกี้มีสโลว์ เลี้ยวด้วยนะครับ นี่ฮะ ลูกค้ามารับรถครับ เดี๋ยวจะขับกลับเลย แบดเบิร์ดบอกปะ โอ้ใส่พ่วงไหม
ลายมาเลยใส่ผม คอขาด
เออของขาดท่าน เรื่องจะซี่เสร็จแล้ว
ห่วย หมดแทงเมียเลย
นะฮะเดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ใส่ครับลูกค้าแบตเตอรี่มาเองนะครับ ขายตามสภาพครับ เนาะเครื่องติดนะครับ คัสซี KM ครับ เดี๋ยวไปจอดข้างนอกครับเดี๋ยวเอารถหัวยาวคันนี้ออกมาก่อน มีเสียงนกหวีดด้วยครับเบรก <laughs> รถป๋ายุทธนะครับ เดี๋ยวเอาแมคโครออกไปเลย หาแมคโครออกไปเนี่ย เอาออกปะ ฮะ
เดินย่างไปเลย ไปไล่กันนั่นเลย
ฮะ
ขายไปขนาดไหนเลย
ไหนคันไหนขาย
45แล้วเขาบอก
อ๋อ ให้ป๋าบอกว่าจะปล่อยคันนี้ออกนะครับ เครื่อง195นะครับคันนี้ นะฮะ คันนี้ครับ45ป่ะป๋า45ครับ เครื่อง195ป๋าจะเอาคันใหม่ให้ป๋าอะ นะฮะ เดี๋ยว ภาพมุมกว้างๆครับ ฝาท้ายครับ นะรถไม่ได้ล้างนะครับใช้งานทุกวัน คัสซียังไม่มีดามนะครับ รถพร้อมใช้ครับ แต่โซมหน่อยครับ โซมหน่อย ใครหารถดำไปใช้งานก็ลองมาดูครับอยู่คลองชัยนะครับอู่ป๋ายุทธนะครับ เดี๋ยวเรา ขยับแมคโครออกนิดนึงครับ นะเดี๋ยวมาลองสตาร์ทคันนี้ครับผมมาปลุก คุณปูกัน จะตื่นไหม ใส่แบตเตอรี่ก่อน
บวก
ไป
ออกแบก
เออ
ออกแบก
ครับ
เดี๋ยวให้ป๋ายุทธรีวิวเลย คันนี้เพราะว่า ป๋าใช้มานาน
มีถั่วป่ะมีถั่วป่ะ
บัว
บ่มีถั่วด้วยครับ มีถั่ว เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ถังน้ำมันก็ไฟท้ายเขาหาไว้ให้แล้วเดี๋ยวเขาเอากระบะเขาไปเอาเลยครับ เดี๋ยวมาปลุกคุณปูครับ
เอาแน่นมาทุกตัวแล้วบ่
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวรับสายกันเด้อ
ได้
นะฮะลูกค้ามาจากสารคามนะครับ เดี๋ยวเช็คความพร้อมก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยถอยรถออกไป <laughs> รุ่นไม่กลัวร้อนครับ เดี๋ยวถอยออกไปดูชมข้างนอกครับรุ่นนี้ เอา ลองถอยออกไปครับเดี๋ยวให้ เก่าเขาใหม่เราครับ ใช้งานได้ครับป๋าจะใช้งานประจำนะครับ ไว้ขนแมคโครนะครับทีนี้ป๋า ได้มาคันใหม่แล้วก็ คันนี้ก็ปล่อยออกครับ เนี่ยให้ป๋ารีวิวเลยโอ้สบายแล้วครับผม เพราะว่าป๋าแก ขับทุกวันครับ ป๋ายุทธใช้งานทุกวันนะครับ ป๋าจะรู้ใจนะครับรถคันนี้นะ ก็แถวอำเภอกมลาไสยของชัยนี่เห็นครับเห็น ประจำครับ เนี่ย โอ้โยก ต้องใช้สโลนะครับ สโลก็ใช้ได้นะครับ ไปเลี้ยวออกจากบ่ปะ <laughs> โอ้ยเบรก กลับทางไหนสารคามบ่ สารคามกับถอยหลังมานี่เหรอ
มาดิครับ
โอ้โห ออกตัวกระชากครับ นี่ฮะ ขายให้ลูกค้าไปใช้งานนะครับ100,000ครับราคาจบไปที่100,000 บาทโอ้
เหยียบไอ้ล้อไหนนะ
ข้างล่าง
เอาไปแล้ว
ดา
โดนเหยียบไปเหยียบมา
<laughs> โอ้
ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังเอาไหมเอาอีกชุดเอาอีกชุด เอาอีกชุดเอาอีกชุดครับ ว่างว่างมาเนี่ยว่างบ่ลงว่างบ่ ว่างไปอีกชุด เออ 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 เอาอีกชุดกัน เอาไป นั่นแหละ ถอยหลัง ค่อยๆไป
โอ้ยเอาน้ำมาเช็ดหน้ารถน้องเนี้ยเอาผ้าเช็ดมาหันไม่ไปใส่มาหันมาเช็ด
สองคนตรงนี้ที่จะมีคน
เอามาเช็ดเที่ยวให้มาหันที่ใส่ มีไฟอยู่ครับ
ยังหนุ่มๆแน่นๆทั้งนั้นเลยครับ
ที่ร้านมีไฟตากลมๆครับ
นี่ มีครับ
เอามาใส่เลย
ได้ ขับมาเลยไกลปะ
ไกลอยู่ครับ
อยู่ใส่
อยู่อำเภอเมือง
โอ้กาฬสินธุ์เอิ้น โอ้บ่ไกลหรอกอ่ะ ไป ก็จบไปอีกหนึ่ง รายการนะครับกับรถหัวยาวเทรลเลอร์10ล้อนะครับผม ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ กับช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์แล้วก็มาวินเชียงกงนะครับ ก็ให้ ลูกค้าร่ำๆรวยๆครับเอาไปก็ให้ กิจการก้าวหน้าครับผมกับรถ หัวยาวคันนี้นะครับขอบคุณลูกค้าจาก จังหวัดสารคามนะครับเอาไปขึ้นรถเกี่ยวข้าวนะครับผม ไปครับผมคลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ